สื่อสารกับญาณพ่อแม่โลก สื่อสารยังไง ภาษาจักรวาลนั่นแหละ การเรียนภาษาจักรวาลสื่อสารกับญาณพ่อยานแม่การเชื่อม ไม่ต้องเร่งรีบเป็นคนดี และเป้าหมายก็แม่งไม่ใช่คนดี แต่มีชีวิตที่ทิ้งทั้งดี ทิ้งทั้งไม่ดี ที่เรียกว่าอิสรภาพ เพราะทั้งดีและไม่ดีเป็นแค่ขั้วตรงข้ามกัน ไม่ใช่สัจธรรม ไม่ใช่ความจริงที่เป็นและมีอยู่แล้ว เราต้องเข้าใจเรื่องนี้แบบถ่องแท้ก่อน ที่บอกว่าอย่าเพิ่งรีบรวย เพราะรวยอยู่แล้ว ไม่ต้องรีบเป็นคนดี เพราะเธอนั้นบริสุทธิ์อยู่แล้ว เธอเป็นยิ่งกว่าดีอีก ทำไมเธอจึงติดบ่วงอยู่แค่คนดีล่ะ บางครั้งมายาเรื่องโลกคนดีเนี่ย มันก็บังตาเธอซะจน ไม่ออกจากกองทุกข์เลย ไอ้บ่วงคนดีเนี่ยติดกันเยอะนะ คนดีที่โคตรทุกข์อะ ทุกข์เท่านั้นยังไม่พอ ไม่มีอะไรดีเลย แค่นิยามว่าตัวเองเป็นคนดี แต่ถ้ารอบตัวแม่งไม่มีอะไรดีเลยเนี่ยไม่ใช่นะ เธอไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าดีหรือไม่ดี แต่ให้เธอโฟกัสว่าเธอพูดสิ่งที่เธอสร้างสรรค์ สร้างคุณค่าให้โลกธาตุนี้ มากพอหรือยัง เธอทำแค่นี้ เธอโฟกัสแค่นี้ แล้วเธอจะลืมเรื่องไอ้ดีไม่ดีออกไปหมดเลย แล้วชีวิตเธอก็อยู่แบบ มีอิสรภาพ เพราะไม่ยึดทั้งดีและไม่ยึดทั้งไม่ดี ไม่รู้เหมือนกัน กูดีหรือไม่ดี เพราะมันเคารพ มันรู้กฎ ใช้ชีวิตแบบรู้กฎ และทำตามกฎ ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบยึดติดว่าตนเป็นคนดี